สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามจากทาง YouTube นะครับ มีคนถามเกี่ยวกับกระเป๋ากล้องตัว Gravity Move นะครับ Active Sling ว่าตัวนี้นะครับ ถ้าใส่ zv-e สิบ ซี วี สิบ นะครับ เลนส์ หนึ่งแล้วก็ GoPro สิบ ไหวไหมอ่าผมก็มี Sony ซี วี สิบ นะครับ นะ เลนส์ก็ โดยที่เลนส์ใช้อะไรด้วยนะครับเอาเลนส์นอนผมก็ตัวนี้ผมก็จะเป็น ห้า สองร้อยสิบ นะอ่าแต่เลนส์นี้ไม่ใช่เลนส์ kit นะครับผมใส่เลนส์ห้าสิบนะมาดูกัน แล้ว GoPro ผมมีเหมือนกันนะครับแต่ผมเป็น GoPro หกนะ อ่ามีผมมีสองพันสิบแปดกับ GoPro หก GoPro สิบ ผมไม่มีนะครับ หลังก็ไม่อยากซื้อผมรู้สึกว่ามันออกรุ่นเร็วแล้วก็ accessory ดันใช้กันหลังๆเนี่ย ใช้กันไม่ค่อยได้นะครับอ่าผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะออกมัน อ่ะมาดูกันนะครับอ่ะ อ่านะครับก็ ตัวนี้ แซด วี สิบ นะครับปั๊บใส่เข้าไป ช่องไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราจะชอบ อ่า แล้วก็ปึ๊บ เลนหนึ่งอัน นะครับอ่า GoPro GoPro แต่ผมไม่รู้ว่า GoPro เขาเนี่ยเขาใส่ยังไงนะครับแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะชอบใส่อย่างนี้เนาะ อ่าเพราะว่า ผมเวลาไปผมจะถืออย่างเงี้ยแล้วก็ บางทีผมจะไม่ได้ใส่แบตด้วยผมก็จะใช้ power bank เสียบเข้าไป นะครับ ก็ แต่อันนี้ก็จะแกะอีกนึงนะครับเพราะว่ามันจะมันจะสูงแต่ถ้าใส่เข้าไปตรงสูงเลยลองดูนะ อ่าถ้าใส่แบบสูงสูงเข้าไปเลนไปใส่ช่องริมนะครับ ใส่อย่างนี้ไปผมว่ามันจะสูงไปนิดนะ อืม เออก็ได้เลยนะครับถ้าใคร จะใส่อย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าจะสูงหน่อยถ้าใครเราอาจจะกลัวเราก็ถอดออกนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ถ่ายแบบผมเนี่ย อ่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็ใส่สบายนะ อืมสบายเลย ปิดรูดซิปได้ นะครับสบาย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะตรงนี้มันสูงอยู่ ตัวก็ไม่ได้ ดันอะไรนะ อ่านะครับก็ โอเคนะไม่มีปัญหายิ่งถ้าใครแบบถอดตัวนี้ออกนะ อ่าบางคนเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้ power bank อย่างนี้ผมด้วยนะครับใช้ขาตั้งเล็กเนี่ย ใส่สบายเลย เหลือๆนะครับอ่า ก็ไม่ได้แน่นเลยเพราะว่าผมว่าไอ้กระเป๋ารุ่นนี้มันเหมือนออกแบบมากับ mirrorless มากกว่านะครับถ้าไปใช้ ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีกระโหลกแล้วมันจะดันยิ่งถ้าใครใส่ iPad เข้าไปเนี่ยอ่าไหม mirrorless เข้าไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้ไปดันอะไร นะครับถ้าเป็น ดี เอส แอล อาร์ มันเห็นว่าถ้าใครดูคลิปก่อนมันใช้เป็น เจ็ดร้อย ดี เนี่ยมันจะดันดันในนิดนึง นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร ใช้ได้นะครับหยิบได้ปกติ อ่า นี่ขนาดผมใส่ห้าสิบนะครับเลนส์เป็นห้าสิบใหญ่กว่าตัว เลนส์ kit มันอีกนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หยิบใช้งานก็โอเคไม่มีปัญหาสะดวกดี นะก็ โอเคนะครับน่าจะตรง น่าจะตอบตรงคำถามที่เขาถามมานะ พอสภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่า กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์มันก็ใส่ไว้อยู่นะครับ กระเป๋าตังค์อะไรพวกนี้ก็ อุปกรณ์อะไรก็ใส่ไว้นะครับก็มีปัญหาอะไรนะอย่างเงี้ยอันนี้ตังค์ โอ้อันนี้ก็เป็นพวก อ่าพวกไมโครโฟนไมค์ลอย memory card มันก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับก็โอเคนะครับ ก็ติดกระเป๋าได้ปกติ อ่าเห็นไหมไม่มีปัญหาอะไรนะ ง่ายดี ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ